โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวลายพรางนะครับ ซึ่งเป็นลายพราง Legend ซึ่งลายพราง Legend รอบนี้นะครับ จะเป็น special นะ เป็น part special ซึ่งก็เราก็อยู่กับลายพรางของ Maus นะครับ หรือว่า Maus นะ ซึ่งก็เป็นลายพรางที่มาจากการ collab ของ Dune นะ ซึ่งนี่ก็จะต่อมาจาก Ground Tank เจ้าลายพราง Maus ลายพรางนี้มีชื่อว่า Harvester นะครับ หรือว่าผู้เก็บเกี่ยว นักเก็บเกี่ยว เครื่องเก็บเกี่ยว ซึ่งการที่จะได้ลายพรางเมาส์นะครับ ตอนนี้นะตอนนี้มีอยู่แค่ 2 ทางนะ2ทางก็จะสามารถหาได้นะครับ จากในอีเวนต์ Dune เราสามารถเปิดได้จากนี่นะครับ ตู้สินค้า Dune นะหรือว่า Dune Container ซึ่งใน Dune Container เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะ drop ลายพรางเมาส์เนี่ยมันชื่อว่าลายพรางยานเก็บเกี่ยวนะครับปลดล็อกยานเก็บเกี่ยวสำหรับเมาส์โอกาสที่จะได้อยู่ที่ 1%แล้วก็มีวิธีหนึ่งนะครับก็คืองานซื้อมาเลย ซึ่งลายพรางเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมซื้อมานะ เพราะว่าผมเห็นปั๊บผมกดซื้อเลยทันที มันเป็น offer ที่เด้งขึ้นมากลางหน้าจอนะครับ เหมือนแบบพวกเนี้ย เนี่ยแบบนี้นะครับ แต่มันเด้งขึ้นมาเป็นของเมาส์แทนเนาะ ซึ่งมันจะขายอยู่ที่ 6,500 ทองนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นราคาปกติสำหรับการขายลายพรางนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลายพราง Legend ที่อยู่ในเกมนี้เนี่ย มันก็ขายในราคาประมาณนี้แหละ แต่คือพวกลายพรางที่มันมีการขยับอะไรพวกนี้นะครับ มันจะแพงเป็นพิเศษเนาะ เห็นได้เลยว่าเจ้าแห่งจรวดของ M60 เนี่ยถือ 5,500 ซึ่งถ้าเราซื้อเป็น offer เนี่ย มันจะแพงขึ้น1,100แต่ถ้าเกิดว่าเรารอจนมันเข้าร้านค้า มันก็จะลดราคามันจะอยู่ที่แค่ 5,500 ไม่ได้มากน้อยไปกว่านี้นะครับสำหรับลายพราง Legend Tier 10 ที่มีแอนิเมชันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลายพรางนี้มันเป็นยังไงนะ โอเค ซึ่งลายพรางนี้นะครับ ก็ดูได้เลยว่า มันก็เป็นส่วนประกอบของหลาย ๆ อย่างมาแปะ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 นะครับ คือมันดูเหมือนว่าจะมีเป็นเกราะเพิ่มขึ้นนะ คือเกราะเมาส์มันจะดูแบบหนาๆตันๆขึ้น แต่พอไปจริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรนะครับ มันแค่เป็นเหมือนแค่ เป็นของแต่งเฉยๆนะครับ ใช้จริงไม่ได้นะ แล้วก็จะมีไฟติดตามตัว มีที่ไอ้ขยับเนี่ยตามตัว แล้วก็จะมียานที่เอาไว้ยึดเกาะกับตัวถังเมาส์เนี่ย ซึ่งมันเสียอันหนึ่ง มันเสียไว้เส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเวลาเราเข้าไปในเกมนะครับ เจ้ายานนี้มันจะอยู่กับเรานะ แต่พอ cooldown ออกรบหมดเนี่ย ยานมันจะบินขึ้นนะ มันจะบินขึ้นแล้วก็หายไปเลย แล้วก็จะมีไอโดรนตัวเล็กๆนี่แทนนะครับ โดรนกลมๆในตัวนี้จะอยู่ๆก็โผล่มาจากกลางอากาศนะครับ แล้วก็ลงมาอยู่ข้างๆเราเหมือนในหน้าตอนนี้ ก็สวยดีนะครับ แต่ราคาก็มันก็แพงเหมือนเดิมนะครับ โชคดีนะว่าพอ collab กับอีเวนต์ดูนไม่ได้แพงขึ้น แล้วก็เจ้าคันนี้นะครับ มันมี mechanic อยู่ นิดหน่อยนะครับ ถ้าบอกว่านิดหน่อยจริงๆ ก็คือการสะท้อนของแสงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็น ถ้าดูเนี่ยมันจะมีรอยแบบเหมือนรอยไฟเห็นไหม มีรอยแสงจากหลอดไฟ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาภาพมาแปะนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ของ Doodle Bit นะครับ Doodle Bit Post นะ ซึ่งเขาจะเขียนไว้ว่า ลายพราง Maus Harvester เนี่ยมันมี Special Animation นะครับก็คือเป็น Animation พิเศษนะครับ เมื่อรถถังคันนี้เนี่ยเคลื่อนที่ต่ำกว่า 18.36 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้น 1 วินะครับ เมื่อเคลื่อนที่ไม่เกิน 18.36 อ่ะ มันจะมีทรายออกมาจากข้างหลังนะครับ ซึ่งทรายอันนี้มันก็จะโผล่แค่ใน 4 map เท่านั้น ก็จะเป็น map ทะเลทราย Oasis Palm Canyon แล้วก็ Wasteland ซึ่ง 4 ด่านนี้ก็เป็นด่านที่มีแต่ทะเลทรายอะนะ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ mechanic พวกนี้ ซึ่งพอมาเล่นในด่านอื่นก็ไม่มีนะ ผมก็ลองมาแล้วว่ามันเป็นยังไง ก็ถือว่า โอเคดี แต่เวลาเราเล่นจริงเราก็คงไม่ได้มองนะครับ เพราะเราจะโฟกัสกับเกมซะมากกว่านะ เราคงไม่ได้โฟกัสกับธรรมชาติในขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับลายพรางเมาส์เนาะเราก็บอกไปแล้วว่าราคามันเท่าไหร่ สามารถหาได้แบบไหน ซึ่งก็เท่าที่ดูดูมาเจ้าลายพรางนี้นะ แล้วก็อะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างของ Event Dune เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อภายในเวลาที่กำหนดเนี่ย มันอาจจะไม่กลับมาแล้วนะครับ หลาย ๆ เจ้าก็บอกกันมา ก็บอกได้เลยว่ามันอาจจะไม่กลับมา ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้จับจองมันก็อาจจะหายไป ซึ่งก็คงต้องรอดูว่า Wargaming จะเอากลับมาขายอีกครั้งหรือไม่ เราก็ไม่รู้นะครับ แต่รู้อย่างเดียวคือมันไม่น่ากลับมาแล้ว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีค่าลิขสิทธิ์นะครับ การ collab มันมีค่าลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะเอาอะไรพาไอเนี้ยกลับมาขายเนี่ย มันก็คงจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ของทางผู้จัดจำหน่ายดูนด้วย เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณอยากจะเก็บพรุ่งนี้เอาไว้ในโรงรถก็แนะนำว่าให้ซื้อเลย แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ซึ่ง offer ของลายพรางเมาส์มันมาแค่ 24 ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณใช้เวลาในการตัดสินใจนานเกิน 24 ชั่วโมง มันก็จะหายไปเลยนะครับ ไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลย หรือถ้าโชคดีมันก็อาจจะโผล่ขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้คุณแบบต้องการกดมันนะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องหวังนะครับ ว่ามันอาจจะมาในราคา 5,500 ทอง แล้วมันก็จะไปอยู่ในร้านค้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมาส์ใส่ของยังไงในปี 2024 นะ ซึ่งยุทธปัจจัยก็เอาเดียรีนไปนะครับ ยุทธภัณฑ์ก็จะเป็นโพลถัง 10 นะ แล้วก็ sandbag 2 อันนะครับ เพิ่มเลือด 2 ชิ้น ส่วนกระสุนก็ 4 3 15 10 นะ ส่วนอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้ตามสบายนะ แต่คือผมเห็นสูตรที่หลายๆคนเขาใช้กันก็คือ2 sandbag แล้วก็ใส่เพิ่มเกราะนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ควรจะ fix เอาไว้ เพราะว่ามันทำให้เมาส์เก่งที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปใส่เพิ่มเลือดเนี่ยมันเป็น 3,200 ใช่ไหม แต่เกราะมันจะบาง แต่เกราะมันจะไม่ได้หนาที่สุด ซึ่งพอเราใส่เกราะหนาเนี่ยเลือดมันจะน้อย เพราะฉะนั้นการใส่2 sandbag เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เพิ่มเลือดถึง 9% เลยทีเดียว โอเคนะครับ ก็สำหรับลายพราง Harvester ของ Maus เดี๋ยวเราจะไปลุยกันในโหมดต่างๆดีกว่านะครับ Let's go ก็ต้องขึ้นก็ได้นะ ถ้าขึ้นก็อาจจะตายได้เลย เยี่ยม อุ้ย แม่เนมเด็ด โอ้โห no no way อะไรคือยิงไม่เข้าได้ยังไงวะเนี่ย เออ เข้าแล้ว เพจล่างนี่สุดยอดจริงๆ เอ้ากี่15อยู่ตรงไหนใช่ ลาก่อน โอ้โห สุดยอด ถ้าไม่หามุมแบบที่ดีที่สุดเล่นจริงๆก็คือแบบ นั่นน่าจะตัวแจกว่ะ ยิ่งเล่นเนี่ยเป็นอยู่ด้วย เอาไฟไหม้ นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย ต้องรัดกิวอ่ะ ยัดกิวไปเลย โอ๊ย สวยแล้วปี๊บโดน สวย ทำไมนะปี๊บ no โอ้หัวหลุดไปแล้ว รีบเลยรีบมูฟรีบมูฟ จะได้ไหมอะ ไม่ช่ำอะไม่ช่ำเลยดีกว่าเล่นไม่เป็นเลยดีกว่าเนี่ย จะมีใครมาช่วยไหม มีวะมาแล้ว อ้าววืดวืดก็โดนสังหารซะ โดนลงทันซะ เอ้ยหนีหนีหนี ฮึบ <laughs> เย่ละเอ7ชน เออ ว่าแล้วต้องเจอนัดเพเยอ โดนลุมยีเหมือนกันอ่านมังฮวา ผมอ่านเยอะเลยอ่ะอ่านทั้งเว็บอ่านทั้งเว็บตูนอ่านทั้งกากาว แต่เว็บตูนนี่เริ่มจะไม่ค่อยมีละ เพราะว่าอ่านเคลียร์ไปหมดแล้วไง กากาวก็กากาวมันต้องใช้เวลาปลดล็อกก็ซึ่งช่วงนี้ไม่ค่อยมีเรื่องไหนที่แบบ อยากได้ไม่ค่อยอยากอ่านแบบเป็นกิจจลักษณะ แต่มันก็ยังให้เดี๋ยวมันก็ยังสนุกอยู่นะบางเรื่อง แต่บางเรื่องคือตอนมันน้อยอ่ะ มันดูได้แบบ เดือนนึงก็หมดแล้วอ่ะ ไม่บางทีมันไม่ค่อยมีเรื่องที่แบบดึงดูดว่าเฮ้ยกูโคตรอยากดูเลยว่ะอยากดูอยากอ่านต่อนะที่มันไม่มีตอนนี้อ่านแล้วอ่ะ เอาปี๊บตาย เฮ้ยมีเกียร์ทรายด้วยเหรอพี่ โอ้ย HE อ้าวตาย เออเพิ่งเห็นได้มีว่าด่านทะเลทรายมันมียิงแล้วทรายออกด้วยแจ๋วว่ะ มากันเต็มเลย ทราย MT ใช่ไหม ทราย MT ศพหนึ่งศพสองศพสาม สี่ ถ้าทางนี้มีสามทางนี้ก็มีสี่คันน่ะก็โถมไม่น่าใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ มาเข้าโอ้เชี่ยมันซ่อนเนียนจริง ดันให้ไปเลย เราค่อยวนมาสู้ใหม่ โอ้โหเรามาแม็กแดมตอนนี้ด้วยนะ ฝากได้ไหมลายนู้นเราไปยิง25ก่อน ไม่น่ายากหรออุ้ย อุ้ย อุ้ย จบเลยฟอร์เรสบิทจะกลับมาอีกไหมครับ ฟอร์เรสบิทมันน่าจะกลับมาได้อยู่นะ เราทะลวงไล MT มันจะไหวปะวะ เนี่ยคาโร่สวยแล้วโดนไดฟ์ เอ้า โอ้โหแล้วมุมมันไม่ดีด้วยไง ไม่ใช่มุมมันมุมเราเนี่ย นี่ใส่เสริมเกราะมาจริงๆปะเนี่ย ต้องค่อยๆเล่นว่ะในโอทีไม่ อย่าอยู่ด้วยกันก่อน อย่าเพิ่งจากกันไป อุ้ยโหยปีมันยิงดี มันยิง500เลยอ่ะ120มึงอะโคตรแรงเลย อ้าวเฮียปีไปซะแล้ว ไม่น่าทิ้งกันเลย อยู่ๆก็ทิ้งกัน <laughs> ตัวนี้ก่อนแบทแชทก่อน สวยแล้วบุญรับอีร้อยเลยตอนนี้มาแล้ว หินดี โอ้โห รู้สึกเห็นภาพอนาคตว่ากูโดนแก๊งแบงโดยพวกเนี้ย กูก็ตาย ไม่ละหินสูบ damage <laughs> หินสูบ damage เนี่ย โอ้ยอัตราเร่งมันแบบค่อนข้างแย่เลย แล้วกูนั่นยังไงอ่ะกูต้องเล่นข้างล่างนะกูเล่นข้างบนไม่ได้นะเว้ย กว่าจะขึ้นข้างบนกูน่าจะตายพอดีอ่ะ อุ้ย ได้ปะวะ อย่าทิ้งกูได้โปรด ชี้โคตรแบก นี่คนเวโคตรแบกเลย ใช่ โอ้ เฮ้ยกระสุนอะไรกูเล็งตรงนี้มึงอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ไอ้ เบื่อปิงมึง40 delay มึงยังไม่ถึง ไมโครวินาที ให้เดานะ ให้เดาน่าจะมาทางนี้ แต่คือมันอาจจะมาได้ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้นี่ก็ได้นี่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  <laughs> แต่เราไม่สามารถชนะได้แต่เราก็ไม่สามารถแพ้ได้เช่นเดียวกัน ว่าแหละ เฮ้ย มึงจะเสมอกูปะล่ะได้นะกูไม่เกี่ยงอยู่แล้ว นี่ 4,100 แล้ว ไม่ชอบเวลา1-1มันกดดันเกินไป ถ้าไม่เคยแบบเหลือ1-1บ่อยมันก็จะกดดันนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเจอ1-1บ่อยแล้วมันก็จะ ไม่ได้กดดันขนาดนั้นแล้วมันก็จะแบบ กูอีกแล้วเหรอ เหลือกูอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยมันจะมีความคิดแล้วว่า เฮ้ยแม่ง1-1กูแพ้แน่เลยว่ะไม่ค่อยมีแล้วเว้ยมันจะเหลือคำว่ากูอีกแล้วเหรอ มันก็ช่างแม่งแพ้ก็ช่างแม่งชนะก็โอเคชนะก็คือศัตรูมึงโง่ ให้กูยิง แต่ถ้าเกิดว่ากูแพ้ก็โอเคมึงเก่งเว้ยกูยอมแพ้อย่างเงี้ยไม่มีอะไรแล้วสมัยเนี้ย ยัดหน้าเลยไป ปืนมึงได้เปรียบไปแล้วเว้ยแต่แค่ว่าอาจจะเจ็บกว่าแค่นั้นเอง เอ้ย chain shot สวย โฮลี่ยิงไปแล้ว แป๊บหนึ่ง โอ้โอ้ no no way no way oh no ไม่ใช่สิ 54 damage วัน HE มันก็ไม่ได้สำลิดผลตลอดเวลามันก็มี fail บ้างแหละ ไม่งั้นมันก็แบบดูเก่งกันไปแต่ว่ามันต้องฮาฮาบ้าง ในเจ็ดช่างมันละจะยิงก็ยิงไป อุ้ย อุ้ย เกมไวว่ะ อุ้ยอีกดอกนึงดิจบเกม เอ้าวืด เอ้ยคาโร่เก็บงานว่ะ PC เล่นเจอกับ mobile ไหมครับ บิด PC กับบิด mobile มีโอกาสเจอกันได้แค่เปิดไอ้ระบบควบคุม แต่ถ้าปิดไว้มันก็ไม่เจอหรือเปิดไว้มันจะไม่เจอนั่นแหละมันจะมีบอกอยู่ใต้ description มันจะบอกอยู่ <coughs> ถ้า skin เมาส์กากแล้วพวก BP ไม่ขี้หมาเลยอ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับลายพราง Harvester ของ Maus นะ ก็เป็นลายพรางหนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับ Maus แล้วนะครับ ไม่มีอันไหนที่จะดีไปกว่านี้แล้วนะ ถ้าเรามาดูกันในลายพรางของ Maus นะครับ ลายพราง Maus มันมีหลายอันนะ เนี่ยเราจะเห็นได้เลยมันมีลายพราง Legend 13 อัน ถ้าเรารวมของ Harvester ด้วย ซึ่งถ้าเราดูลายแบบนี้ครับ ลายของไอ้ทหารกองพันนะ ไอ้ Legendary เนี่ย ก็ มันแทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากตัวถังเดิมเลย มันแค่ทาสีด้านข้างเฉยๆนะครับ ซึ่งไม่ได้มีอะไรนะไม่มีประโยชน์อะไร แล้วพอมันเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ เป็น 313 ก็ ดูค่อนข้างจืดจางนะครับ ดูไม่ค่อยมี gimmick impact อะไร เพราะฉะนั้นลายพราง Legend เนี่ยมันห่วยทุกอันเลยนะครับสำหรับเมาส์ ซึ่งลายพราง Harvester นี่ก็น่าจะเป็นลายพรางที่ดีที่สุดแล้วล่ะสำหรับเมาส์นะครับ แต่เรายังไม่นับพวกนี้นะ เนี่ย โอ้โห ลายพรางแบบ ดูดิ ลายพรางมหากาพย์เนี่ย ลายพราง epic ยังสวยกว่าเยอะเลยอ่ะ มันมีหลายอันที่สวยกว่านี้เยอะเห็นไหม ลายพรางนี้ยังสวยเลยอ่ะ ลายพรางที่ผมใส่อันก่อนก็ยังสวยอยู่นะครับ ยังแบบ โอ้ ยังมีเรืองแสงอยู่ แต่ลายพราง Legend โอ้โห อนาถทุกอันนะครับ เพราะฉะนั้นลายพราง Harvester ที่เป็น Legend นี่ก็เป็นอันแรกแล้วก็อันเดียวที่คิดว่าดูดีที่สุดในลายพราง Legend Maus แล้ว โอเคนะครับ ก็สำหรับลายพราง Harvester นะครับของ Maus ก็จะเป็นพอไว้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
So sick and tired of trying to listen, but feeling so misunderstood. Every word and action misfigured by promises no good.
And why did I never listen when you would?